ละครชีวิตรัก รักมีเหลี่ยมตอนที่สอง เอื้อดาวหลงรักสรุตตั้งแต่แรกเห็น ถึงกับเอาไปนอนเพ้อฝัน แต่กลับมาได้ยินอินชมพูกับแม่คุยกัน แม่จะให้อิน มั่นกับสรุต อะไรนะคะคุณแม่ นี่คุณแม่จะให้อิน มั่นกับผู้ชายที่อินไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอฮะ อินโตแล้วลูก จะต้องมีคู่ครอง แม่ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนอกจากสรุต สรุตเขามีศักดิ์มีฐานะการศึกษาเท่าเทียมกับหนู เพราะฉะนั้นแม่ก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาหลอกอิน ผู้ชายคนนั้นดียังไง ทำไมแม่ถึงอยากได้เขาเป็นลูกเขย ก็ดีตรงที่เป็นลูกชายเพื่อนของแม่ยังไงล่ะ แม่มั่นใจว่าสรุตเป็นคนดี เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ เอ๋อย่าดื้อกับแม่นักสิยายอิน เรานี่มันหัวดื้อ ดื้อกับแม่ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะ แม่เป็นผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน แม่ก็ต้องรู้สิ ว่าใครดีใครไม่ดี แต่เรื่องเนื้อคู่มันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ อยู่ๆจะให้อิน มามั่นหมายแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ อินไม่เอาหรอก ก็เพราะว่าเรื่องเนื้อคู่มันเป็นเรื่องใหญ่ แม่กับพ่อถึงได้ตัดสินใจแทนอินยังไงล่ะ อินไม่ชอบฮะ ถ้าอยากจะเป็นดองกัน ไปดองกับเอื้อดาวโน่น เอื้อเป็นแค่หลาน แม่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับอินที่เป็นลูกสาวของแม่ก่อน ถ้าเหลือจากนั้นค่อยเป็นของยายเอื้อ เอื้อดาวได้ยินผู้เป็นป้าพูดแบบนั้นก็น้อยใจจนน้ำตาไหล ที่แท้คุณป้าก็คิดแบบนี้กับเอื้อ ไม่ได้รักเอื้อ จากใจจริงอย่างที่เอื้อคิด หญิงสาวกำมือแน่นทั้งน้อยใจทั้งเจ็บปวดเสียใจ วันถัดมาสรุตกับแม่มาที่บ้าน อินจึงโดนเฝ้าเอาไว้ไม่ให้หนี จันฉายสั่งเอื้อดาวให้เฝ้าอินชมพูเอาไว้ ทำไมต้องขนาดจะให้เอื้อไปเฝ้าพี่อินด้วยล่ะคะคุณป้า เพราะว่าป้าไม่อยากให้ยายอินหนีไปเหมือนคราวที่แล้ว คราวที่แล้วพ่อสรุตกับอารีมาแอบหนีไปมันน่าโมโหชะมัดเลย ทำไมต้องบังคับพี่อินขนาดนั้นด้วยล่ะคะ พี่อินเขาไม่อยากเจอก็ไม่เห็นจะต้องให้เจอ เพราะยายอินมันชอบก่อเรื่องละสิ ไม่บังคับไม่ได้หรอกนะ ยายอินมันชอบทำให้ปวดหัว งานเนี้ยเป็นงานสำคัญ ผู้ใหญ่เขาจะพูดคุยกันเรื่องมั่นหมาย เพราะฉะนั้นอินชมพูต้องอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดว่าคุณป้าอยากเป็นดองกับทางฝ่ายคุณป้าอารี แล้วพี่อินเขาไม่ยอม เอื้อยินดีจะเสียสละนะคะ หมายถึงอะไรจะเอื้อ ที่เอื้อพูดคืออะไร ก็ถ้าเกิดคุณป้าจะให้ใครสักคนแต่งงานกับบ้านนั้นเพื่อเป็นดองกัน แล้วพี่อินไม่ยอม เอื้อยินดีจะเสียสละตัวเองค่ะ ไม่เป็นไรหรอกจะเอื้อ เรื่องนี้ป้าจัดการเองได้ เอื้อดาวรู้สึกน้อยใจเป็นกำลังที่เสียสละตัวเองขนาดนี้แต่ป้าก็ไม่เห็นค่า หญิงสาวได้รับหน้าที่ให้เฝ้าอินชมพู พอเห็นอินชมพูเดินออกมาก็มาดักหน้า เดี๋ยวสิคะพี่อิน พี่อินจะไปไหน มีอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องมายืนเฝ้าพี่ด้วย คุณป้า ให้เอื้อเฝ้าไว้ไม่ให้พี่อินหนี แล้วให้พี่อินกลับไปแต่งชุดสีชมพูที่คราวก่อนไม่ได้ใส่ด้วยค่ะ ไม่ พี่ไม่แต่ง อยากได้ก็ไปเอาเลยไป พี่ยกให้ ไม่ได้นะคะ พี่อินไม่แต่งชุดนั้นไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เอื้อโดนดุแย่เลยค่ะ เรื่องของเธอสิ เธอโดนดุไม่ใช่ฉันโดน อินชมพูหันหลังให้ ได้ยินเสียงกรี๊ดของเอื้อดาว แล้วเอื้อดาวก็ตกบันได ทุกคนตกใจมาก รีบพาเอื้อดาวไปโรงพยาบาล ผลการตรวจร่างกายของเอื้อดาวปกติทุกอย่าง แต่เธอกลับเดินไม่ได้ และทุกคนคิดว่าเป็นฝีมือของอินชมพู ป้าขอโทษด้วยนะเอื้อ เพราะยายอินเชียว เอื้อถึงต้องกลายเป็นคนพิการ ไม่ใช่ความผิดของพี่อินหรอกค่ะ เอื้อเองที่ไม่ระวัง เผลอทำให้ตัวเองตกบันไดลงมา ป้าเห็นแล้วนะ ว่ายายอินเป็นคนผลักเราลงมา ป้าดูกล้องวงจรปิดแล้ว จันฉายว่าอย่างนั้นโดยไม่รู้ว่าความจริงแล้วเป็นแค่มุมกล้องที่เอื้อดาวจงใจ อินชมพูแค่แตะตัวเธอยังไม่ได้ผลักลงมา แต่เธอก็กลิ้งตกลงมาเอง พี่อินไม่ได้ตั้งใจหรอกคุณป้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอื้อยอมรับชะตากรรมของตัวเอง ขอบใจมากนะลูกนะ ที่อุตส่าห์ให้อภัยพี่เขา ป้าละโกรธยายอินจริงๆ ทำแบบนี้กับน้องได้ยังไง พี่อินเป็นลูกคุณป้านี่คะ เป็นคนที่มีบุญคุณกับเอื้อที่สุด ต่อให้พี่อินทำร้ายเอื้อมากกว่านี้ เอื้อก็ยอม โถแม่คุณของป้า อินชมพูแอบฟัง เธอรู้สึกเสียใจมาก ที่ตัวเองเป็นต้นเหตุ ทำให้เอื้อดาวตกบันไดลงมา เธอมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ผลัก แต่อาจจะเป็นเพราะเอื้อดาวตกใจที่เธอจับแขนเอื้อดาวทำให้กลิ้งตกลงมา จึงโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุทำให้น้องพิการ ด้วยความเสียใจหญิงสาวจึงหนีออกจากบ้านเพื่อคืนทุกอย่างให้กับเอื้อดาว ทั้งครอบครัวของเธอนามสกุลธินพงษ์และความร่ำทางด้านสรุตนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าเอื้อดาวตกบันไดจนพิการเขาก็ตกอกตกใจรีบมาเยี่ยมเธอทันที เอื้อ เป็นยังไงบ้างเจ็บมากเลยเหรอถึงขั้นเดินไม่ได้ หมอบอกว่า เอื้อตกใจมากก็เลยมีผลต่อสมองร่างกายมันกระทบกระเทือนทุกส่วนไปหมดศีรษะของเอื้อก็ได้รับความกระทบกระเทือนทำให้เอื้อเดินไม่ได้อีกต่อไปค่ะ โถเอ้ยเอื้อ ยังเด็กอยู่แท้ๆต้องมาเดินไม่ได้แล้วหมอไม่มีแพลนการรักษาอะไรเลยเหรอ ก็คงทำกายภาพบำบัดค่ะหมอบอกว่าถ้าตั้งใจก็จะกลับมาเดินได้ตามปกติ เอื้อจะต้องหายนะพี่ขอเป็นกำลังใจให้ แต่ว่าเอื้อกลัวกลัวมากเลยค่ะพี่รุธพี่รุธอยู่กับเอื้อนะคะ เออ นะคะเอื้อเคว้งคว้างเอื้อไม่มีใครเลย ได้จ้ะวันนี้พี่จะอยู่เป็นเพื่อนนะ ชายหนุ่มรับปากทำให้เธอยิ่งรักเขาหมดใจ ขากลับชายหนุ่มขับรถกลับมาดีๆก็ชนเข้ากับใครคนหนึ่ง เขาพาคู่กรณีมาที่บ้านเมื่อเห็นว่าไม่เป็นอะไรมากเพื่อจะตกลงค่าเสียหายกัน ชื่ออะไรนะเรา จำไม่ได้ ทำไมจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วบ้านอยู่ไหน ไม่รู้ นี่อย่าบอกนะว่านายความจำเสื่อมเนี่ย ชายหนุ่มมองหนุ่มน้อยตรงหน้าเพราะเข้าใจว่าอินชมพูคือเด็กผู้ชาย ฉันจำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ คุณพักอยู่กับใครเหรอ ก็อยู่กับแม่แล้วก็แม่บ้าน ฉันขอพักด้วยคนได้ไหมให้ฉันเป็นคนใช้ก็ได้ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยปวดหัวไปหมด ได้สิ ฉันเองก็ผิดที่ขับรถชนนายเข้า เอาเป็นว่าฉันจะให้นายอยู่ที่นี่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆจนกว่าจะจำได้ตกลงไหม ขอบคุณฮะขอบคุณมากจริงๆหลังจากนั้นอินชมพูก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของสรุตในฐานะคนรับใช้ทั้งคู่ต่างก็จำกันไม่ได้ ชายหนุ่มมาเยี่ยมเอื้อดาวบ่อยๆเพราะเอื้อดาวดูน่าสงสารและบ่นว่าคิดถึงเขาตลอดเวลา เป็นยังไงบ้างเอื้อดาววันนี้ดีขึ้นไหม เจ็บค่ะพี่รุธยังเจ็บอยู่เลย กายภาพไปถึงไหนแล้วล่ะ ทำทุกวันค่ะแต่ก็ยังเจ็บอยู่เอื้อก็ไม่รู้ว่าชาตินี้เอื้อจะเดินได้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่ช่วยกายภาพนะวันนี้ ขอบคุณมากนะคะพี่สรุตดีกับเอื้อที่สุดเลย หญิงสาวมองหน้าเขาด้วยความรักความซึ้งใจยิ่งนับวันก็ยิ่งหลงรักสรุตมากขึ้นเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สองของรักมีเหลี่ยมค่ะเหลี่ยมเยอะจริงๆนะคะเอื้อดาวติดตามชมคลิปหน้าว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงค่ะ